กราบสวัสดีคุณทุกคนผู้ชมท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้มาอยู่กับพี่คิวอีกแล้วนะครับในช่อง Tamkiw นี่ครับผม โอเคนะครับผมทำคลิปวิดีโอนี้นะฮะโอ้ขอโทษที่ห่างหายไปนานนะครับไม่ค่อยได้หมุนไม่ค่อยได้สุ่มเลยนะครับผมนะช่วงนี้ขอโทษทีพี่ได้ไปโฟกัสเรื่องการหาพวกไปเทรดเหรียญแล้วนะครับผมนะพี่ขอโทษนะครับแต่พี่จะกลับมาทำคลิปแล้วนะครับผมนะควบคู่กันไปด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับคลิปวิดีโอนี้เรามาหมุนมาสุ่มกันอีกแล้วนะครับผมนะมาไล่ล่าหา ID กันในเว็บเกมสุ่มของ ฟรีฟาย นะครับผมนะเว็บนี้คือเว็บ regentrare นะครับผม โอเคนะครับวันนี้พี่จะมาหมุนมาสุ่มอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย let's go แต่นะพี่ขออนุญาตเติมเครดิตก่อนนะเครดิตเหลือ1นะตอนนี้ <laughs> ไม่มีเล่น วันนี้นะครับนะพี่มาเล่นอยู่เนี่ยเกือบจะเที่ยงแล้วเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเติมเงินก่อนละกันนะครับเดี๋ยวมาดูว่าพี่เติมเท่าไหร่นะครับผมนะไป let's go โอเคนะครับผมพี่เติมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเรียบร้อยเด้งมาแล้วนะครับผมนะนี่500นะครับผมนะ มีเศษอยู่1เป็น501เครดิตนะครับผมที่พี่เติม500นี่เว้ยเพราะพี่จะมาเล่นเกมนี้นะเว้ยไปเดี๋ยวไปดูกันไปอ้าววงล้อนะครับทั้งหมดไปโอเคนะครับเข้ามาหน้าวงล้อและเกมที่จะมาเล่นในวันนี้นี่คือเกมนี่เลยครับผมนี่ ID ปักธงนะครับทุกช่องนะครับลงของ 12 นาฬิกานะครับผมนะใช้เครดิตเล่นคือ 499 เครดิตนะครับผมนะโอ้โห ไปในการเสียนาฬิกานะครับผมนะตอนนี้เหลือเอานี้พี่เล่นอยู่ 5:57 เลยนะครับผมเหลือ3นาทีนะครับ ยังได้อยู่เดี๋ยวพี่หมุนทำรอบไปก่อนละกันเนาะไป let's go โอเคครับผมไปแล้วนะครับดอกแรกนะครับผมนะอ้าวหมุนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแก๊ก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 เลยนะฮะโอ้โหเอายังไงอ่ะโบะ โบะโอ้โหธงชายนะครับ ของเบิร์ดเอาไปหนึ่งทีครับผม แต่เครดิตเรายังเด้งคืนนะครับผมนะไม่ต้องตกใจไปนะครับ มา โบะ โอ้โห แดงแป๊ดเลยนะครับธงชายอีกแล้วนี่ฮะเอาไปหนึ่งทีครับผมมา อ่ะเหลืออีก2นาทีนะครับตอนนี้58แล้วนะครับผมนะ 11:58 แล้วนะครับ โบะธงชายแก้วโอ้โหเอาไปหนึ่งทีไป หมุนไปเลยนะครับ ไปลูกไปไปไปลูกไปไป ไปลูกกระหน่ำไปเลยลูกกระหน่ำไปเลย ยังไงโอ้โหแดงแป๊ดเลยนะฮะไปหนึ่งทีครับผมไป โอ้โหยังไงลูกยังไงออกไหมลูก ออกหน่อยเถอะลูกเอ้ย วันนี้ไม่ออกก็ไปออกวันมะรืนไม่เป็นไรโบ๊ะลูกโอ้โหแดงแป๊ดเลยนะครับผมธงชายนะครับ เฮ้ยยังไม่ตกถ้าตกธงหญิงนะเดี๋ยวมีกรี๊ดนะเดี๋ยวอาจจะมีกรี๊ดกันบ้างนี่ฮะ โบ๊ะยีเอาโบ๊ะโบ๊ะโอ้โหแดงแป๊ดเลยพระคุณเอ้ย ไปหนึ่งทีครับผม ต่อเนื่องกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ลั่นนะเดี๋ยวบ้านแตกครับผมนะ โบะ โอ้โหเฮียหมด จัดแค้วจัดเง่าไปหนึ่งทีครับผมไป ไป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 โบะ โอ้โหแดงสมาลาแป๊ดเลยนะฮะไปหนึ่งทีครับผม เอายา59แล้วนะฮะนอน เอาละยังมีเฮครับเอาละ โบะ โอ้โห ไปหนึ่งทีครับผม อะไรวะไม่ออกเลยเยสเย่ มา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 โบะลูกโบะลูก โอ้โหยังแดงอยู่เลยนะครับผมนะไปหนึ่งทีครับผม เอาละนี่แหละเป็นยาแดงจะผ่าแปดแล้วนะฮะ หุ้ยโบะ โอ้โห แดงแป๊ดละเอียดเคไปหนึ่งทีโอ้โหเส้นยาแดงผ่า8ผ่า9ผ่า10โอ้โหเที่ยงตรงเป๊ะไปแล้วนะครับตอนนี้ยังไงลูกยังไงลูกยังไงลูกโอ้โบะโอ้โหแดงแป๊ดละเอียดเค ไปอีกหนึ่งทีครับผม มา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 ถ้าอันนี้ไม่ได้เดี๋ยวพี่ก็จะไปเล่นไอเกม ID ละ100แล้วกันนะครับผมนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเหลือ ID ละ100อยู่นะครับผมโบะโอ้โห เรียบร้อยนะครับผมนะเอ้า เขียวปิดมาเลยนะ <laughs> เก็บหน้าจอแป๊บ โบะเรียบร้อยนะครับผมนะ นี่ครับ ID Tamkiw Channel นะครับผมนะได้รับ ID แหลปักธงวัดสังเอ้า เรียบร้อยนะครับ499นะครับผมนะ เดี๋ยวพี่จะไปติดต่อแอดมินนะครับผมนะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเฮ้ย ID ดีหรือเปล่านะครับถ้าไม่ดีก็สามารถขายคืนเขาได้นะครับผมนะในมูลค่า 50,000 บาทนะครับผมนะ ID ปักธงนี้นะครับผมนะหรือถ้าใครอยากได้ปักธงไปเลยก็เอาไปเลยก็ได้นะครับหรือจะขายคืนเขาก็คือ 50,000 บาทนะครับผมเคยไปติดต่อสอบถามนะครับผมนะเนี่ยเที่ยงเป๊ะๆเลยน้องเจอกันได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปวิดีโอแล้วกันนะถ้าท้ายคลิปวิดีโอไม่มีการรีวิวนะครับแสดงว่าพี่ได้ขาย ID ไปแล้วเนี่ยผมนะขายคืนเว็บก็ได้ตังค์ 50,000 นะครับผมนะโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ก็มาหมุนID ปักธง499นะครับผมนะ หรือสามารถแลกเป็นเงินสด 50,000 แล้วเขาจะโอนมาให้เราจะเอา wallet หรือธนาคารก็ได้นะครับผมนะโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครชอบใจฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผมนะหรือใครอยากให้พี่ไปหมุนสุ่มเว็บไหนนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะโอเคขอบคุณครับผม